สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
เอานิว
อ้าว
นั่งด้วยกันดิ
เออไม่ดีกว่า
โหอะไรแค่กินข้าวเองรังเกียจเราขนาดนั้นเลยเหรอ ขอบใจนะ
อะไรก็แค่ทานข้าวเอง
แล้วเนี่ยนิวอ่านหนังสือหรือยังอ่ะ
อ่านแล้วอ่านแล้วแต่ว่ายังจำไม่ค่อยได้หรอก แวร์ล่ะ
เราก็อ่านผ่านๆชิวๆเราคิดว่าเราเป็นคนดวงดี
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะคอยดูนะว่าแวร์เนี่ยดวงดีจริงไหม
ลูกชิ้นอ่ะถ้าไม่กินขอนะ
เอ้ย อุ๊ย ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้เอามา
มันอยู่ในจานของเราแล้ว
ไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ
เดี๋ยว
น่าเกลียดมากอ่ะ เก็บไว้ พอแล้วแค่ลูกชิ้นก็พอแล้วจะอะไรมากมาย
พวกมึงไม่อ่านหนังสือกันหน่อยเหรอวะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านตอนไหนวะ
ก่อนนอนไง อ่านไปหาวไปสิมึง
ใครอ่านหนังสือแล้วไม่หาวมั้งวะ
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
อ้าวไอ้แฟรงค์ทำไมมึงเพิ่งมาวะ
โอ้ย กูก็มาแล้วนี่ไง
แต่นี่มันก็สายแล้วนะเว้ย
มันแข็งว่ะ
ดีนะดีนะเมื่อคืนแม่มึงนอนแล้วไม่งั้นกูโดนสวดยับแน่เลย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ซวยแล้วว่ะ แล้วอย่างนี้จะสอบได้หรือเปล่าวะเนี่ย
นิว
อะไรเหรอ
อ่า นิวจะไปไหนอ่ะ
ไปห้องสมุด
อ๋ออย่างงั้นอ่า เดี๋ยวเจษไปด้วยนะพอดี เจษจะไปอ่านหนังสือพอดีอ่ะ
ไหนล่ะ หนังสือ
หนังสือ หนังสืออ่า อ๋อก็ยืมนิวไง
จะมาไม้ไหนอีกล่ะเนี่ย
เฮ้ย อะไร ก็จะไปอ่านหนังสือจริง
หรอ งั้นเหรอ งั้นก็ไปเถอะ เราไม่ไปละ
ๆเฮ้ย ทำไมอ่ะเดี๋ยวสิ
อะไรเจษ
เออเออเออไม่มีอะไรอ่ะ
มีของอร่อยอีกตั้งเยอะ
ถ้ากูได้ชอบอะไรไปแล้วอ่ะ กูไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอก กินไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เห็นอร่อยเลย
อร่อยออก เออ เมื่อคืนมึงขับถึงบ้านไหมเนี่ย
ถ้าไม่ถึงจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วมึงอ่ะ
กูเหรอ
อืม
กูก็ไปแดกต่ออ่ะ แล้วก็นอนบ้านไอ้เฮียโก้เลย
ยังกินต่อได้อีกเหรอ
อืม ฮัลโหล อ๋อ ครับ วันเสาร์เหรอ อ๋อว่างว่าง แล้วแต่เธอเลย โอเค โอเค เจอกันนะครับ
แหม มีดงมีเดท
นิดนึง เผื่อชีวิตจะดีขึ้น
อืมอยากเห็นหน้าจัง
น่ารักนะ รอคนมารับเหรอ นิว นิว
อ้าว โทษที พอดีเราฟังเพลงดังไปหน่อยอ่ะ
แล้วนี่ฟังอะไรอยู่อ่ะ
เออเออ
นี่กลัวอะไร
ก็แฟนๆของแวนอ่ะน่ากลัวจะตายพวกมสี่ทับหนึ่งอ่ะ
นี่ก็เวอร์เกิน ไม่ขนาดนั้นซะหน่อย เราอ่ะอยากเป็นเพื่อนกับนิวนะ ที่เราย้ายมาอยู่ห้องทับสิบสามเนี่ย เนี่ยก็ปิดจะปิดเทอมแล้วด้วยนะ คงไม่มีอะไรทำเหงาแย่
ถ้าเหงาอ่ะก็ไปเล่นแอปบูดีสิเนี่ย
แอปพลิเคชันบูดี
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
บูดีอะเหรอบูดีอะมันเป็นแอปหาเพื่อนอืม ดังมากเลยนะที่เมืองจีนตอนเนี้ยเออ เห็นว่ามีคนใช้แอปเนี้ยมากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนเลยแหละ ถ้าจะดังขนาดเนี้ยเราว่าอีกหน่อยก็คงมีคนใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ แวนเองก็ ลองโหลดมาเล่นดูบ้างดิ
เดี๋ยวจะลองโหลดเล่นวันนี้แหละ
เฮ้ยเจษ มึงดูนั่นดิ ดูท่าทางมันจะสนิทกันมากแล้วนะ
อืมก็คงงั้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ มึงขึ้นเลยอะดิ เอานะ ปล่อยให้นิวอ่ะ มันมีความสุขของมันเถอะ ปล่อยให้มันไปเจอผู้ชายที่ดีๆอ่ะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันเป็นคนดี
กูว่านะ มันเป็นคนดีกว่ามึงอีก
มึงเป็นเพื่อนกูไม่ได้สัตว์
เฮ้ย กูล้อเล่น แล้วมึงจะเอาไงดีวะ
อืม ทำไมกูต้องเอาไงด้วยวะ ก็ช่างเขาดิ
นี่ขนาดช่างเขานะ มองตาไม่กระพริบเชียว
มองเชี่ยอะไร ไป
เราแวนล่ะกลับยังไงเหรอ
ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมารับ เนี่ยก็ โทรไปไม่รับเนี่ย รอเนี่ยว่าเขาจะ